สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับ จากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย เอาครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี 2566 ของตลาดนัดแห่งนี้นู่นแหละจะเจอกันอีกทีก็ปีหน้าฟ้าใหม่ครับ เป็นคลิปสุดท้ายของปีนะไม่ใช่ว่าไม่มีถ่ายอีกนะครับ มีอยู่แต่ว่าเป็นคลิปสุดท้ายของปี สิ้นปีพอดีนะครับ ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางต่างประเทศนะ ทุกประเทศเลยที่ติดตามช่องของตาโขนเร็คคอร์ดนะครับ แล้วก็ที่อยู่ประเทศไทยแล้วก็ทุกท่านที่รับฟังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหวยออกด้วย ขอให้ถูกหวยรวยกันทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาโอเคครับมาดูชุดแรกตัวแรก เป็นควายของตาดาน ตัวนี้เป็นควายตัวเมีย เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะ มีใบมีหลอดครบนะครับ ตัวนี้ เบิ้มพันล้าน ความสูงก็ประมาณ120บวกลบแบบ120บวกลบเอาฟังราคาเปิดครับ ราคาเปิดไว้ที่22,000กับ500ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย ลูกเบิ้มพันล้าน ใบหลอดครบอ่ะมาดูหน้าตาหน่อยว่าเบิ้มจริงไหมดูหน้าตาอ่ะโอเคอยู่หน้าตาเหมือนอยู่ท่านผู้ชมนะหน้าตาเหมือนเบิ้มอยู่นี่ครับแข้งขาเอาดูฟังราคาควายไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย เพราะว่าวันนี้ปีใหม่ปีเก่าส่งท้ายปีเก่า ตลาดนัดก็จะคึกคักมีเสียงเพลงด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ควายของตาดาน 22,500 ควายตัวเมีย ประมาณ9 เดือนนี่แหละนะประมาณ 8-9 เดือนสูงประมาณ120บวกลบ ลูกเบิ้มพันล้านมีใบมีหลอดครบเอ้าสนใจก็โทรมานะครับ เอามาซื้อส่งท้ายปีเก่าเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้าน เดี๋ยวก็อ้วนเดี๋ยวก็มีราคาแล้วก็ได้กำไรครับ เอาครับชุดที่สองเป็นควายของพี่เท่า เป็นควายตัวผู้นะครับเป็นควายตัวผู้ ก็ อายุก็ประมาณ9 เดือนครับ9 เดือนกว่าๆเข้า10 เดือน สูงประมาณ122บวกลบครับ เป็นควายตัวผู้นะควายบ้านๆราคาเนื้อนี่แหละอ้าว ไม่แพงครับไม่แพง เปิดไว้ไม่แพง พี่เท่าเท่าไหร่นะลืม 14,500 14,000 กับ 500ครับท่านผู้ชม เอาไปเลี้ยงเลยครับ ซื้อไปเลี้ยงอ้วนๆขายมาก็มีกำไรแล้วตัวนี้นะ14,000 กับ 500ครับเป็นควายตัวผู้ อายุประมาณ9 เดือนนะครับ9 เดือนจะเข้า10 เดือน นะประมาณนี้ นี่ครับ เอา รออยู่รออยู่ ส่งท้ายปีเก่า คลิปสุดท้ายของปีครับ เอาให้ดูรอบๆลองเดี๋ยวจะถ่ายไม่เหมือนคนอื่นนะพูดคนเดียว นะ ข้อมูลมีหมดแล้วก็ถามจาก นายฮ้อยหมดแล้วข้อมูลนะมีหมดแล้วจำชื่อได้หมดทุกคนในตลาดแห่งนี้ 20-30 คนจำได้หมด เบอร์โทรก็มีอยู่แล้วใต้คลิป FC ที่มาใหม่ที่เข้ามาชมใหม่ไม่รู้ว่าจะดูยังไงเบอร์โทร ก็กดไปที่เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวอาจจะแทรกให้ดูนะ เอา นี่ครับ 14,500 ถูกมากตัวนี้ควายของพี่เท่าครับ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็จะเห็นเบอร์โทรของพี่เท่านะ ที่ใต้คลิปน่ะอ่านคำว่าเพิ่มเติมได้ก็กด หาเบอร์โทรได้แหละครับท่านผู้ชมอ้าว โอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไป เอาครับชุดนี้เป็นควายของคุณตาเจริญ เป็นควายตัวเมีย ครับควายตัวเมีย สูง137นะครับสูง137โอ้ สวยสูง สง่านะ นี่ ไม่มีตำหนิอะไรหางดีเขาดี สูงโย่งลอยครับสถานะท้องว่าง เอาฟังราคาเปิดแล้วจะตกใจอีกละ บอกแล้วว่าตลาดนัดแห่งนี้ ราคาถูกแสนถูก เป็นควายของคุณตาเจริญนะครับ ฟังนะครับท่านผู้ชมฟังดีๆฟังราคาเปิด <laughs> ควายสูง137นะครับ37บวก น่าจะ138ได้แหละตัวนี้นะลองเดี๋ยวดูแล้ว138ได้อยู่ เอา เปิดไว้ที่ราคา 27,000 รวมส่ง ท่านผู้ชม ราคาควาย 27,000 รวมส่งส่งฟรี100 โล นี่นะครับ โอ้มาซื้อไปได้เลยท่านผู้ชม ส่งฟรีด้วย 27,000 ส่งท้ายปีเก่าโอ้ทำไมมันถูกแท้ควายน่ะ ที่อื่นจะมีไหมเนี่ยควายสูง138 37 38ราคา 27,000 เนี่ยมันจะมีไหม ต้องเดี๋ยวว่าไม่น่าจะมีนะ มันจะ140อยู่แล้วเนี่ยอีกแค่ 2-3 เซนเอง โอ้ เอาสวยอยู่ ไม่มีตำหนิอะไรด้วย ท้องว่าง เอาไปผสมเอา ลองเดี๋ยวจะแนะนำนะควายตัวนี้นะ ถ้าเอาไปผสม เขาอาจจะดูบางๆหน่อยแต่ว่าเขาสูงดีเอาไปผสมกับเขาดิน แข้งขามาเต็มแน่นอนนะผสมกับเขาดิน เอาโอเคครับ เอาเลื่อนมาดูอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้ เอาอีกตัวหนึ่งครับชุดนี้ คุณตาของผู้ใดเนี่ย อ๋อตัวเก่าที 15,000นะ อ่ะอันนี้ก็ควายของคุณตาเจริญถัดมาอีกตัวหนึ่ง เป็นควายตัวผู้ครับ ลูกก้าวเจริญแต่ไม่มีใบไม่มีหลอดนะท่านผู้ชมดูเอา อ่ะ 15,000 ตัวนี้นะ 15,000 ควายตัวผู้สูง120บวกลบ อายุ9 เดือน 9 เดือน 9 เดือน เอานี่นะครับ 15,000 เป็นควายของคุณตาเจริญ คุณตาเจริญเอามาอยู่3 ตัวเอาถัดมาอีกตัวหนึ่งยาวเลย อันนี้ก็ควายของคุณตาเจริญ ราคาเดียวกันครับ อายุก็ไล่เลี่ยกัน 15,000 เหมือนกัน นะครับ 10,000 กับ 5,000 นี่โอ้อันนี้รออยู่ตัวเนี้ย นี่สง่า มันก็ว่าเป็นก้าวเจริญแหละแต่ว่าใบหลอดก็ไม่มีหรอก ท่านผู้ชมก็ดูเอา ท่านผู้ชมไม่ต้องว่าไม่ต้องมาตำหนินะครับว่าโอ้ยมันทำไมไม่มีใบไม่มีหลอดของเทียมหรือเปล่าไม่ใช่หรือเปล่าท่านผู้ชมดูเอาท่านผู้ชมได้ข้อมูลมายังไงลองเดี๋ยวก็บอกอย่างนั้นแหละ มีก็บอกว่ามีไม่มีก็บอกว่าไม่มี ท่านบอกว่าเป็นลูกอะไรก็บอกตามที่นายฮ้อยบอกนะ อย่าว่าลองเดียวพูดไปมั่วนะลองเดียวไม่ได้มั่ว นะครับ นายฮ้อยบอกยังไงลองเดียวก็บอกอย่างนั้นแหละนะครับอ้าวลูกก้าวเจริญทั้งสองตัวแหละใบหลอดไม่มี เอาครับตัวนี้เป็นควายของคุณตานง
เจนมันโบไปเห็นทางเจนก็ว่าจะ
นะครับ เคยถ่ายไปแล้วแหละตัวนี้ ที่ว่าจะเปิด 40,000 สมัยตอนเด็กๆนะแต่ตอนนี้ราคาไม่ถึงแล้วแหละ เป็นควายตัวผู้นะ นี่
ไปเอาไปกับ
เป็นลูกของหยกเพชร ท่านผู้ชมก็ไป search ดูเอานะหยกเพชรเป็นยังไง ถ้าตัวไหนลองเดี่ยวรู้จักลองเดี่ยวก็จะอธิบายได้เลยนะถ้าลองไหนไม่ค่อยคุ้นก็จะไม่ได้อธิบายต่อ เป็นลูกของหยกเพชร แต่ก่อนนั้นมีใบมีหลอดครบนะจะซื้อกัน 40,000นะเอาใส่รถเอาใส่ไปใส่มาใบหายหลอดหายไม่รู้ไปหายไปไหน มันต่อกันหลายเจ้าแล้วนะครับนะ เป็นควายตัวผู้นะ นี่ท่านผู้ชมก็ดูเอานะ แข้งขาอะไรเขาก็ดีอยู่หรอกนะสมราคาอยู่สมัยนั้นน่ะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ คนละยุคคนละสมัยกันแล้ว ก็เหลืออยู่แค่ 27,000 นะ 27,000 เป็นควายของ ตานง อ่ะ ให้ดูด้านนี้ด้วย นี่ สีเขาอาจจะค้ำๆดำๆหน่อยนะ อ้าว 27,000 ครับถ้าสนใจก็ โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตานงได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะเห็นรอบๆอยู่ น่าจะชัดเจนอยู่ อ้าวโอเคครับ 27,000 นะครับ ควายของตานง เป็นลูกของหยกเพชร เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาบุญห้วยโป่งเป็นควายตัวผู้นะ ควายตัวผู้อายุ3 ปีกว่าๆ สูงอยู่ครับสูงประมาณ140นู่นแหละครับ42 43นั่นแหละ อายุ3 ปีกว่า ฟังราคาเลย นะ ราคา 30,000 ถ้วน เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันโตแล้วตัวนี้นะ นี่โตเลย ไอตัวเผือกๆไม่ใช่นะท่านผู้ชมเป็นของเจ้าของตลาดของสสยุพราชมันมาเดินเที่ยวเล่นเฉยๆแหละตัวนั้นน่ะ ไม่ได้ขาย มันอยู่ที่ตลาดนี่แหละมันก็เดินเที่ยวเล่นนะ <laughs> เอา นี่ 30,000 ถ้วนควายของตาบุญห้วยโป่ง นะ3 ปีกว่าจะ4 ปีแล้วแหละควายตัวนี้ นี่ ควายตัวผู้นะโอ้แข้งขาดีอยู่นะ ถ้าใครไม่มีควายพ่อพันธุ์ก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้นะตัวนี้นะ นี่ได้อยู่ได้อยู่เอ้า ควายตาบุญห้วยโป่งครับ 30,000 ถ้วนครับ สูงประมาณนู่นแหละ142 43นั่นแหละ สูงอยู่ นี่ให้ดูชัดๆเอาดูท้ายหน่อยก็ได้ หาง เอาหางก็ใช้ได้อยู่หรอกเลยข้ออยู่ท่านผู้ชม แข้งขาก็ดีอยู่ อ่ะ30,000ถ้วนครับควายของตาบุญห้วยโป่งสนใจก็โทรมานะครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาเล่ง อ่ะมาดูแม่ลูกก่อนครับนี่นะครับท่านผู้ชมแม่ลูก เดี๋ยวลองเดี๋ยวจะให้ดูลูกก่อนเพราะว่าลองเดี๋ยวชอบลูกเขามาก นะ ลูกเขาดีมากเลยอ่ะเขาเป็นตัวผู้แต่ว่าเขาหล่อนี่ ท่านผู้ชม เขาให้ลูกดีนะขนาดลูก บ้านๆนะ เราไม่ได้มีใบมีหลอดให้หรอกท่านผู้ชม นี่ รอ ผิวพรรณดีนะ โอ้ควายตัวนี้ ใช้ได้เลยเนี่ยลูกเขาอายุก็ประมาณ9 เดือนนี่แหละ สูงก็120บวกลบดูแข้งขานะท่านผู้ชมนี่ เล็บเขาก็ดีอยู่นะ นี่หน้าตาดี ถ้ามาดูตัวจริงอ่ะใครอยู่ใกล้ๆนะมาดูนะตัวนี้รอ อัตลักษณ์ก็ครบ ครับ อ่ะ อันนี้ลูกเขา ดูลูกก่อนแล้วกัน นี่ รอ เอามาดูแม่ทีเนี้ย อันนี้แม่ นี่ครับแม่เขา นี่ อ๋อสถานะก็ท้องว่างแหละ ยังไม่ได้ผสมอะไรหรอก อ่ะฟังราคาเปิดแม่ลูกนี่เปิดไว้50,000กับ2,000นี่นะ ลูกตัวนั้นแหละ ลูกที่ว่าตัวหล่อๆแหละ กับแม่ตัวนี้ นะครับ ตัวนั้นสูงประมาณ120บวกลบนะ ตัวลูกเขา ส่วนแม่เขาก็สูงที่135บวกลบ นะ ถ้าสนใจก็โทรมา52,000อันนี้แม่เขาดีอยู่เขาเปิดเขาสวยนะ นี่ สายอนุรักษ์อยู่เขาอ่ะ เอาดูข้างหน้าก็ได้ดูข้างหน้าเขา จะได้เห็นชัดท่านผู้ชม
วัยรุ่นส่งเสียงหน่อยวัยรุ่น
ลูกเขาก็เป็นลูกตัวที่4ในท้องแหละถ้ามีนะ ไอ้ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่3อ่ะ นี่ครับชัดอยู่ นี่คุ้นนะลองเดี๋ยวเดินผ่านเนี่ย นี่ คุ้นมากเลย แต่ยังไม่แก่หรอกขนหูยังไม่ร่วง นี่ อ่ะ52,000ครับ แม่ลูก ขายยกถ้าแยกก็โทรมาสอบถามเอา เพราะว่าคุณตาบอกให้ยก แม่ลูกเอา อีกตัวหนึ่งถัดมา ตัวนี้ก็เป็นควายตัวผู้ครับควายตัวผู้ แม่เขาจะออกมูล่าหน่อยนิดนึงแต่ว่าโอ้เขาหล่อ นะหล่อไม่แพ้ตัวแรกนะแต่ก็สูงกว่าตัวแรกเยอะ สูงกว่าตัวแรกเยอะเลย ยาวยาวด้วยแข้งขาดี ผมจะให้ดูเล็บนะ ผมมาเดินดูหลายรอบแล้วตัวนี้นะ
มันเป็นลูกบักเก้าเจริญน่ะแต่สีแม่มัน
ครับ มันเป็นลูกก้าวเจริญ แต่ว่าสีมันออกมาเหมือนกับแม่เขานี่เล็บเนี่ย
แม่มันเป็นโคราช
เป็นมูล่าไง ดูหน้าตาที่ไหน นี่ แต่ว่ามันออกมาหมดแล้วอะ มันสีมันก็เลยสีดำเฉยๆแต่ว่ามันออกมาหมดแล้วนะ นี่ อ่องเป็นไรน่ะ ลองเดียวว่าจะไปดูแม่เขาอยู่แม่เขาสูง140กว่านั่นแหละ ประมาณ141ว่างั้นแต่ว่ายังไม่ไปเห็นแม่เขากำลังจะไปดูเอา ยาว หางก็ดี โคนหางก็ใหญ่ เป็นก้าวเจริญนะครับแต่ว่าไม่มีใบมีหลอดให้นะ นี่ท้าย โอ้ มันโอเคเลยนะท่านผู้ชมโอเคเลยตัวนี้นะ สีเขาอาจจะดำเหมือนแม่เพราะว่าติดมูล่ามานิดนึง ไข่ดีนะตรงมากเลยแต่ลองเดียวถ่ายให้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาจะปิดช่องลองเดียว นะนี่ ฟังราคาเปิด 20,000 กับ 2,000 ตัวนี้นะ 22,000 ลองเดียวว่ารอตัวนี้รอน่าซื้อ นะน่าซื้อ ถ้าไม่เอาแม่ลูกก็มาเอาตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ครับ 22,000 ควายของตาเล่งสามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้ครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของน้องฟุก น้องฟุกมีอยู่4ตัววันนี้ ตัวอื่นขายไปหมดแล้วตัวใหญ่ขายไปแล้ว เอาฟังราคาถูกสุดก่อนแล้วกัน เป็นควายตัวผู้ทั้งหมดนะ ตัวนี้ราคา 11,000 นะ11นะครับ 11,000 ตัวเล็กสุดนี่ ตัวนี้นะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดู 11,000 เอาไปเลี้ยงกันอ้วนนะ เอาไปเลี้ยงไว้ร้านกาแฟตัวนี้นะ น่ารักดี สูงก็ประมาณ116บวกลบ นะ116 17แหละยังไม่ถึง120นะ 11,000 นะครับ เอาอันนี้เป็นตัวแรกครับ 11,000 ตัวที่สองครับ ตัวที่สองก็อยู่นี่แหละ ยาวไปเลย ไม่ต้องปิดกล้อง อันนี้ 12,000 กับ 700ตัวที่สอง ขยับขึ้นมาอีกควายของน้องฟุก 12,000 กับ 700ครับ อายุก็นี่แหละ ไล่ๆเลี่ยกัน9 เดือนหมดแล้วแหละท่านผู้ชม สูงก็ประมาณ118บวกลบตัวนี้นะสูงขึ้นมาหน่อย ตัวแรก116ตัวนี้118ราคาก็ 12,000 กับ 700ครับ นี่นะ เอาแผนกล้องไปอีกเลย นะ มีอยู่4ตัวมาดูตัวที่3แล้วกันอันนี้ตัวที่3ครับ ราคาขยับขึ้นมาอีก ตัวนี้ 13,000อายุก็9 เดือนเหมือนกันแหละนะควาย9 เดือนทั้งหมดใบหลอดไม่มีนะท่านผู้ชมไม่ต้องถามหา รุ่นนี้เป็นควายเนื้อ อะ ไม่ต้องถามหาแม่ ว่าสูงเท่าไหร่ซื้อต่อกันมาหลายมือนะ ดูเอาดูที่เนื้อตัวเอา เหมาะสมราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็ลองดูเอา 13,000สูงก็ไล่เลี่ยกันทั้งหมดครับ116ถึง118ไม่เกินนี้ไม่เกิน118นี่ครับ 13,000ครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวนี้สวย รอหน่อย ตัวนี้ 14,000แต่ตัวนี้สูงประมาณ120แล้ว นะ สูงกับ120บวกลบสูงกว่าเพื่อนผิวพรรณสวยกว่าเพื่อน หล่อกว่าเพื่อนแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงหน่อยเอาไป เลี้ยงให้อ้วนๆนะ สีเขาสวยดีรออยู่ 14,000ครับตัวนี้ อ้าวสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามต่อรองครับอายุ9 เดือนทั้งหมดแหละทั้ง4ตัว นะ8-9 เดือนทั้งหมดเลย ควายบ้านๆ แต่ไม่ได้มีใบมีหลอดให้ นี่นะ รออยู่สีสวยตัวนี้ อ้าวโอเคครับ เอาครับ ชุดนี้เป็นควายของตาบุญ ศักดิ์หลง อ้าว น่ารักจังเลยลองเดียวชอบตัวเล็กๆเนี่ย ถ้าร้านกาแฟลองเดียวเสร็จจะเอาไปไว้ร้านกาแฟเนี่ย นี่ตัวน้อยๆนี่ น่ารักจังเลย ชอบควายตัวเล็กๆน่ารัก เอาแม่ลูกนะท่านผู้ชมเอาลูกเอาดูลูกก่อนแล้วกัน ลูกยังไม่ถึงเดือนครับลูกยังไม่ถึงเดือน คลอดมาได้กี่วันนี่แหละ นะประมาณ17-18 วันนี่แหละท่านผู้ชมเนี่ยตัวเล็กๆนะตัวผู้นะ อ้าวตัวน้อยมากเลย น่ารัก อ่ะแล้วก็แม่เขา นี่แม่เขา ท้องว่างนะเพราะว่าเขาเพิ่งคลอด แต่เขาสูงอยู่นะแม่เขาก็สูงอยู่135บวกลบอยู่ แม่ตัวนี้นะ เอาฟังราคาเปิด 22,000นะครับ22 22 22,000แม่ลูกนะ แม่ก็อาจตัวจะไม่ใหญ่มากหรอกแต่ว่าก็สูงอยู่นะ ประมาณ135บวกลบ โอ้ยมันทำไมถูกจังเลยควายเนี่ย ตลาดที่อื่นถูกแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะช่วงนี้ เอาส่งท้ายปีเก่า ได้ทั้งแม่ได้ทั้งลูก 22,000นี่ลูกเขา ลูกตัวผู้น่ารักมาก เอาไปไว้ร้านกาแฟ นะ เอาไปดึงลูกค้าให้มาซื้อกาแฟ เอามาถ่ายรูปกับตัวเล็กๆเนี่ยน่ารักจังเลย นี่ครับนี่โอ้ย แต่งตัวให้หน่อยนะ ติดทองติดไอ้ผ้าสวยๆให้นะให้เขาไปเดินเล่น นี่ ให้ลูกค้าถ่ายรูป ดึงลูกค้าเอา โอเคครับขายความน่ารักชุดนี้ ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ลูกเล็ก แต่ว่าเอาความน่ารักครับ 22,000ครับ ควายของตาบุญ ศักหลงครับผม สนใจก็โทรมา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ เอาครับชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายท้ายคลิป เป็นควายของตาเดือนครับไม่ใช่ท้ายคลิปอย่างเดียวเป็นคลิปสุดท้ายของปีด้วย นะปี 2566 เดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับอันนี้คลิปสุดท้ายละ เอา ควายของตาเดือน บอกราคาก่อนเลยทั้งหมด7ตัวนะท่านผู้ชม ทั้งหมด7ตัวเดี๋ยวจะดูรายละเอียด ทุกตัวราคาเดียวกันหมดเป็นราคาเนื้อ 23,000 ทั้งหมด ตัวละนะ ตัวละ 20,000 กับ 3,000 เอ้าดูตัวแรกก่อน ตัวนี้ นี่อายุก็เยอะแล้วแหละท่านผู้ชม นะ 23,000 อายุก็นู่นแหละ2 ปีกว่าจะ3 ปีแล้ว สูงก็ประมาณ137บวกลบ เอ้าตัวแรกนะ รายละเอียดจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า ราคาเดียวกันหมดแล้วก็เป็นราคาเนื้อท่านผู้ชมไม่ต้องถามหาพ่อหาแม่เขานะ <laughs> ลองเดียวบอกไม่ได้ตาเดือนก็บอกไม่ได้ นะว่าแม่สูงเท่าไหร่พ่อสูงเท่าไหร่ แม่ตัวไหนลูกพ่อตัวไหนไม่ต้องถามหานะชุดนี้นะ เอาตัวที่สอง นี่ น้องเดียวจะบอกเฉพาะความสูงอย่างเดียวแล้วก็อายุ ก็ ประมาณ3 ปี นะครับความสูงก็135นะตัวนี้นะ 23,000นะราคาเดียวกันหมด อ่ะขยับไป อีกตัวหนึ่ง ตัวที่3อันนี้ก็ 23,000 เหมือนกัน ควาย3 ปีเหมือนกัน นะครับ สูงไล่เลี่ยกันเลยท่านผู้ชมสูงใกล้เคียงกัน135โดยประมาณนะ นี่ 23,000ตัวที่3เอาตัวที่4ไปเร็วๆเลยเพราะว่ามันราคาเดียวกันหมดเป็นราคาเนื้อ อันนี้ก็เหมือนกัน3 ปีกว่า สูงก็เท่ากัน นะครับประมาณ135ด้วยกันทั้งหมดแหละส่วนใหญ่ นะครับนี่ เป็นควายตัวผู้ 23,000นะไม่ต้องบอกราคาอีกแล้วทุกตัวเท่ากัน อ้าวอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นควายตู้ควายตู้ โอ้ตัวนี้ยาวอ่ะ ยาวยาวยาว อายุเท่ากันนะสูงเท่ากันท่านผู้ชม ไม่ต้องถามหาพ่อหาแม่นะเน้นแล้ว เป็นควายบ้านๆนี่แหละซื้อต่อกันมา 23,000ครับ สูง135บวกลบ อายุ2 ปีกว่า อ้าวตัวที่6ตัวที่6ก็ตัวนี้ อันนี้อาจจะดูผอมๆโค้งแต่ว่าเขาใหญ่อยู่นะ นี่ 23,000นะ2 ปีกว่าเหมือนกัน อ่ะนี่ครับตัวนี้ นี่เลยนี่เลยควายของตาเดือนตาเดือนซื้อมาเยอะเลยวันนี้7 ตัวอ่ะมาดูตัวสุดท้าย อ่ะตัวนี้3 ปีเหมือนกันแหละนะตัวนี้ก็3 ปีกว่าแต่ตัวนี้อ้วนที่สุดเลย อ้วน แต่ว่าคออาจจะน้อยหน่อยแต่ว่าอ้วนนะ เนื้อหนังดีนะ 23,000ครับควายของตาเดือน สูงก็ประมาณ134 35ทั้งหมดใกล้เคียงไล่เลี่ยกันทั้งหมด ราคาเดียวกันหมด 23,000ครับนี่7 ตัวโอ้ตาเดือนซื้อควายมาทั้งหมด7 ตัวว่าจะเอามาขายปีใหม่แล้วเนี่ย ผมว่า เอามาเลือกมาซื้อเอาครับท่านผู้ชม ควายของตาเดือนนะครับ เอาโอเคครับ7 ตัว ราคา 23,000เท่ากันหมด ครับท่านผู้ชมมาถึงช่วงท้ายของรายการนะครับ ก็ถือว่าเป็นคลิปส่งท้าย ปีเก่านะต้อนรับปีใหม่นะ ก็ทุกคนก็มาซื้อหาควายกันเยอะเลยวันนี้นะ น่าจะ มีเงินมีทองนะไปเที่ยวกันปีใหม่นะเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนะครับแล้วพบกันปีหน้านะครับท่านผู้ชมปีหน้าพบกัน ตลาดนัดมีทุกวันเสาร์ ไม่เว้นแม้แต่เสาร์เดียวนะครับ มีตลอดนะ รองเดี่ยวก็จะลงไว้ให้ ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกหา ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่มีก็ไปถ่ายทำที่ ตามบ้านเกษตรกรนะครับ วันนี้ก็วันหวยออก ขอให้ท่านผู้ชม ทุกท่านที่รับชมนะ ทุกท่านเลย ทั้ง FC ในประเทศต่างประเทศ มีความสุขความเจริญ ในการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ วันนี้ผมรองเดี่ยว สวัสดีครับ